นัดดา วันนี้เรามาทำงานที่ญี่ปุ่น เราทำร้านซูชิหน่อยนะ โอเค งั้นเราจะไปทำร้านซูชิแล้ว
พี่ปีนมาทำไม
มาติดไง
ปีอยากรู้มาดูอ่ะปีแกอยากรู้อ่ะ
นี่ ศูนย์ ไป นี่คือข้าว แล้วเดี๋ยวจะให้มันได้เยอะๆก่อนแล้วเราค่อยเก็บ
เอ๊ะช่วยเก็บตังค์อยู่ไหน
เออ อ๋อ มันอยู่ที่ตัวเรานี่นะ มันเก็บที่ตัวเรา อยู่ตรงนี้ เอาไม่ใช่
ดา ดา
เก็บตรงไหนนะ
นี่มาดูอะไร
ว้าว ของฉันเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง
ซาริโอ
ได้ซื้อมากี่เครื่องเลยเหรอ ได้มีกี่เครื่องอะ เก็บเงินตรงไหนอะคะ มันไม่มีที่เก็บเงิน
มาตรงเนี้ย มาที่แบบมันขึ้นตรงนี้อยู่แล้วมันก็จะได้ตังค์
ไหนตรงนั้นไหน
อะ
เนี่ยได้มาเลยก่อน
ตรงนี้ ตรงนี้ ไหนพี่
อ่ะ นี่ไง ได้ละ 50 โอเค เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ
ของหนู
อ๋อ แค่รอมันนู่นเอง ตอนนี้
ของหนูได้ 2 บาท
ตอนนี้เราสามารถทำซูชิได้แล้ว งั้นเราจะใส่ข้าวกับทูน่า
มันต้องทำ
แล้วก็ตัด เดี๋ยว
เฮ้ย เล่นไม่เป็นทำไม
ตัด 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 โอเค
เฮ้ย ทุกคน
ตัดแล้วนี่
ได้รถอะ หนูอยากได้
ทูน่าไรบอล
หนูอยากได้รถ
ไม่อยากได้
คลิกมีแล้วแกจะไปนั่งไหนอะ ฉันไม่มี table ให้แกหรอกนะ
นาดา
โอ้โห
กูด่านนี้น่ารักน่าเยอะ
มันจะมาติดอีกแน่เลย นี่เก็บตรงนี้บอกว่า เก็บตรงไหนวะเนี่ย เอาวง
แต่นาดาเล่นเนอะ
หนูก็ว่ามันเก็บตรงนี้มันเก็บไม่ได้เลย
นาดา
อ๋อ มันจะเข้าตัวเราเองเหรอเอ้ย
แต่ดูของหนู เออ
เครื่องแรงยัง
ทำไมอะ
มาตกปลากัน
ใช่ไหมล่ะ
ตกปลา
โอ้ยด่านนั้นไม่น่ารักไป
ตกปลา
ทุกคนคะ พี่ปอคะ มันเอาอะไรวะ เอาตรงไหน
อ๋อ เราต้องสร้างให้นู่นก่อน
สวัสดี
โอ้โห ได้กำแพงแล้ว ยังไม่มี table
ไม่ได้อะพี่
ฉันก็ยังไม่ใช่ได้ทีหรอก
ลาจารู ยกระจอกแท้
นั่นแหละ เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเราเอง
กระจอกแท้ แท้
เดี๋ยวมันจะเข้าตัวเราเองนะได้ลองไปซื้อดูก่อนดิ โอ้ยเนี่ย
บ้านพี่เหรอเนี่ย
ต้องไปหา
อ้ออองอ่ะ ไม่เห็นจะสนุกเลยด้านนี้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอเคทุกคน
แซลมอนดับเปอร์นี่ ตอนนี้อะไรนะ
ไปเล่นดาชู
นี่นะครับทุกคนเรามีข้าวสดๆมากๆแล้วก็มีเครื่องทูน่าที่สดจากทะเล
อุ้ยไปเล่นดา
เยอะมาก
และก็มีสาหร่ายที่เก็บมาใหม่ๆมีแซลมอนจากแม่น้ำอเมซอน
ตั้งใจดิเพลงตั้งใจ
เดี๋ยว แซลมอนมันอยู่อเมซอนด้วยวะ ไม่น่าอยู่นะ <laughs>
หนักอู้
โหดูทุกคนดูมาดูมันดูมันมันบอกมันนะ
โอ้ ยทำไมกระโดดช้าจังหมอ
นี่ โอเคไปนั่งซะ
ทุกคนบ้านของนาดาก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะคิดเมนูใหม่อ้าวอยากกินทูน่าบอลก็เอาไปสิเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยอย่างใหญ่น่ากินเว้ยอยากกินนะในชีวิตจริง เอาละเราจะเอาสาหร่าย
ไปทำซูชิ
เอานี้ แซลมอนทูน่า
ดาหมอเลยนะ
เอาทูน่า แล้วก็รูไปเลย
ไม่ปักอะไรใช่ปะ
แป๊บ เนียม
โอ้ยากจังด่านนี้อธิเบส
ก็อยากเล่นเองอ่ะแต่ด้าคิดเมนูไม่นะ
อะไร
ยังเลย
เดี๋ยวเราจะไปสอนน้าดาก่อนนะครับทุกคนอ๋อจะไม่ว่านะ
สวัสดีฉันคือแมวนะ
มาแล้ว เนียมไป เฮ้ยเดี๋ยวสองคนนี้เป็นฝาแฝดว่ะ อึ๊บน่าเรียบร้อย เอาทูน่าไรบอล
บ้าน เริ่มเป็นรอบแล้วนะ
อุ้ยนี่ไงทูน่าไรบอล
พี่มีหน้าต่างยังพี่มีหน้าต่างยัง
มี EP นี้มันจะสั้นหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยว EP 2 EP 3ยังไงก็สนุกแน่ นี่มีกี่คนกันแน่วเนี่ย
ไม่เห็นจะสนุกเลยอ่ะทุกคน
โหมันต้องนั่งอัด เอาไปหรอก มา
ทุกคนอยากไปฟังพี่ลิน
พี่ ไม่ได้พูดธรรมดา
เอ้าสร้างชั้นสองแล้วทุกคน
ก็ไม่ได้พูดปกติก่อนไม่ได้พูด
เฮ้ยอีกแล้วมันอีกแล้วแกมีกี่คนเนี่ย เอามานั่งมานั่งมานั่งนั่งเลยนั่งเลยเพื่อนเอา
แมวจ๋า
เดี๋ยวมันวาร์ปมาเลยนะ
โอ้ยไม่เล่นมาแล้ว
มาแล้วมาตอนนี้เราจะทำเมนูเนื้อ ทำไปแล้วบัว
เฮ้ยอยาก
เอาโนริ ไม่ดิเอาข้าว ทูน่า แซลมอน แซลมอน
เฮ้ยโกงว่ะ
ถ้ามันใส่ไม่ได้
มีโต๊ะเลยนะพี่ขอโทษแหละ
โอเคตัด
ดา มานะ
นี่ลากให้ทุกคนลากเลยนะครับ ลากลงมาเลย แล้วก็ได้ทูน่าอะไรเนี่ย เอ้าก็เหมือนกันนี่หว่า What the fuck อะไรวะดีที่เมนูใหม่แป๊บนึง
โอ๊ย
ปั๊บปั๊บปั๊บเอาแค่นี้นะ เมนูไหนที่มันใส่สา เมนูอะไรที่มันใส่สาหร่ายมันก็จะแบบนั่นแหละ โร นี่ไงทูน่าไรบอไป
คุณพระช่วยอ้วนมาก
นะ
พระช่วยคุณพระช่วย
อ่ะ ไปนั่งนี่เกย์เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย เกย์แน่เลย โอ้นี่เนื้อทูน่าตอนนี้ก็ อะโวคาโด เฮ้ยเดี๋ยวซูชิมันใส่อะโวคาโดด้วยเหรอ โอ้ใส่ spin ดูซิ
เธอสวยก็บอกต้องเชื่อบอกต้องการเธอนั้นมีที่อยู่บ้านใจทางเธอ
แซลมอน เอ้ยไม่ใช่
อู้โคมไฟ
ปลา
เอาไปนั่งสิยืนทำไม นี่ทำไมมันหน้าตามันเหมือนกันจังวะเดี๋ยวเมนูเดียวกัน อะไร300 บาทนี่คืออะไร ต้นไม้ต้นไม้ยังไม่มี
พี่ปอพอเราม้วนเสร็จแล้วมันเราต้องทำยังไงอ่ะ
ก็มันคิดเมนูใหม่แล้วไง เดี๋ยวพอลูกค้ามาให้กดที่ลูกค้าพอไปถึงโต๊ะก็กดที่ลูกค้าอีกทีนึง โอเค ทูน่าโอเคเอาไปเลย คลิก มานั่งมันจะวับเหรอ ไอ้ลูกค้าเนี่ยมันวาร์ปกลับมาเว้ยมันวาร์ปมา หน้ามันเหมือนกันตั้งหมดเลยหน้ามันเหมือนหมด นะ table ยังไม่ได้อีก อีเลวดับเปอร์ cucumber แตงกวา ไปนั่ง เจ้าเกย์ อย่าเพิ่ง
พี่ปอดูบ้านหนูโอ้โห
คือผมมันเป็นยูทูบเบอร์ดีแบบเปิดเผยไปเลย แบบ ความลับอะไรก็เปิดเผยไปเลย
ช่างไอ้ก็ต้องจ้าง
เอาละ EP นี้อาจจะสั้นไปหน่อยไม่เป็นไรใช่ไหม อันที่จริงกะว่าจะมีไอ้2 EP แหละแต่เห็นแล้วว่า
ปอดูบ้านหนู
เออได้อยู่นะ
ไหนบ้างพี่ โอ้โห
<laughs> ได้เอา
สวยเท่าๆกันเลย
มันเลยยังสร้างไอ้ dropper cucumber ยังไม่ได้เลย ขอดูหน้าไอ้นี่หน่อยดิ อะโวคาโดอะขอดูหน้าแกหน่อย ลงมาดิวะ ไปค้างอะไรตั้งนาน นี่จะอะไรนี่ไง เฮ้ย เร็วเกิน แหม จะตามแกไป มันไปทางไหนเราก็ไปด้วย ไอ้ควาย อุ้ย อุ้ย มา เฮ้ย มันนั่นลูกสวยอยู่นะ แน่ใจว่านี่เป็นไอ้ อะโวคาโด เหมือนไอ้นั่นมากกว่านะก็ได้ไอ้อะไรวะ ไอ้นี่ก็นั่งสั่งอยู่ตรงบันแล้ว เราก็ไม่ไปซื้อมันสักที เอาละกระโดด เอ้ยอ้าวหมดแล้ว ขอดูหน้ามันหน่อย กูแค่เบอร์ ว้าวแต่กว่า อะไรเหรอ
โอ้โห สวยจ้ะ
ขยัน ไม่สนอะไรสนแต่เครื่องเก็บตังค์ ไม่มีอะไรสำคัญเท่าเครื่องเก็บตังค์
ก็
จริงไหมไม่มีอะไรสำคัญเท่าเครื่องเก็บตังค์
แบตเหลือ4แล้วอ่ะ
โอเคงั้นก็ไปก่อนเถอะ
บ๊ายบาย
ดี เรามีบ๊ายบาย
พี่ก็ต้องเสร็จก่อนนะดิใช่ไหม
นั้น ไม่ต้องห่วงคนนัดดาจะกลับมา EP 2แน่นอน กาแฟคาปูชิโน่แต่กินไม่ได้ กิน อะไรมันเยอะเยอะแยะจังวะ นี่เอาไปเลย โอ้ยเจ้า coffee เอาไป coffee
ทุกคนคะนันดาอยากบอกอะไรนะคะ อย่าลืมไปติดตามช่องนัดดาด้วยนะคะ
แน่นอนก็ติดตามแน่
ชื่อช่องนัดดา Channel นะคะใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ
ไอ้ที่จริงอ่ะเราจะมีเครื่องใหม่ก็เลยยังไม่ทำใหม่ทีเดี๋ยวเราจะทำแน่นอน
ต้อง ทุกคนค่ะแต่นัดดามีอะไรจะบอกอีกด้วย ทุกคน
นาดามี
เดี๋ยวแป๊บนึง คือแบบ พูดไม่ออกจำไม่ได้
เอา
<laughs> อยากให้ทุกคน มากดติดตาม
You wanna get the sun ก็
อยากให้ทุกคนนะคะมาติดตามในช่องนัดดาเยอะๆเลยนะคะ
โอ้โห นี่นึกว่าไม่เคยเห็นอีกแล้วดูไอ้เก้าอี้แบบเนี้ย ตอนเด็กเคยเห็นแล้วตอนเด็กเคยเห็นตอนไปกินร้านอาหารอะ คือแบบทำไมแบบร้านซูชิประเทศจีนมันต้องทำแบบนี้ แต่มันต้องทำให้เหมือนอะ เอ้ย
อย่าลืมไปติดตามช่อง3คนนี้ด้วยนะคะ
เอาอย่างนี้มันโคมไฟอีกแล้ว
ช่อง นาดาชาแนลแบบเขียนภาษาอังกฤษนะคะ ช่องนาดาชาแนลภาษาอังกฤษ
ไอ้ปี
ช่อง Jurassic P นักประรัตภาษาอังกฤษ
เอาบรรยายมันก็ต้องภาษาอังกฤษอยู่แล้วอะ เอาเลย โอ้โคง
แล้วก็ช่องปิมมี่นพรัตน์ภาษาอังกฤษนะคะ
ไอ้บอกว่าภาษาอังกฤษหมดแล้ว coffee อะไรก็เอเอก็ coffee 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 เอา coffee ให้ตายเลยเนี่ย coffee อ่ะ
Coffee แปลว่า
เรามีเรามีอยู่แก้วนึงดีกว่า นี่
หนูไม่เคยรู้เลยว่า
กาแฟ
coffee คืออะไร
ก็หนูยังเป็นเด็ก
โอ้พี่ไม่เด็กเหรอ
ใช่
ก็จะมา ใครรู้จักชื่อจริง
เออ
ของ Jurassic P นพรัตน์
สไปเดอร์แมน
<laughs> ใครรู้จักชื่อ Jurassic P ช่อง Jurassic P นพรัตน์ชื่ออะไรคะชื่อเล่น
เออ รู้แล้ว คอมเมนต์มาค่อยขอให้เขาคอมเมนต์มาไม่งั้นไม่สนุก
เดี๋ยวค่อยมาเฉลยนะคะ เดี๋ยวคอมเมนต์มายัง คอมเมนต์มายัง
อันที่จริงเราไม่ต้องเฉลยก็ได้เพราะว่าคำตอบมีอยู่ในช่องนัดดาหรือช่องไอปีมนี่เลยนะ
เฮ้ยอย่าเรียกไอเส
ใครจะเอา coffee ป่ะ
ไม่ นัดดา ชื่อนัดดา
ไม่อย่าไม่ต้อง spoil ไม่ต้องไม่ ให้เขาไปดูเองอย่าไม่
ใช่ใช่ ก็มันขึ้นอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เราแล้วนะคะ
ยัง
ยัง
ไม่ได้ขึ้นอ่ะ
ไม่เลิก spoil <laughs>
ไม่ต้อง spoil ให้เขาไปดูเอง
ก็ชื่อมันไม่ขึ้นหน้าโปรไฟล์อะ
นี่วันนี้เราจะทำเมนูมังสวิรัติบ้าง
อะไรวะ มั
เอาไป cucumber เอานี่อะโวคาโดเอาไปเลย
งความไม่รักคืออะไรวะ โอ๊ย
มังสวิรัติไอนาดาเขายังอยู่ป.1ก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ นั่นแหละ
ไม่รู้เรื่องไอ้เธอฉันพูดไม่ชัด
ด้วยนะ
ไปแล้ว
ไปดิไป ใครเอา coffee บุ เอาเรามาดูเมนูของเรา เรามีเมนูอะไรบ้าง เรามี vegetable ยังไม่สร้างป้ายเมนู เอาทิ้งดีไหม เฮ้ยยังถือเชื่ออยู่ไม่ได้ ใครเอา coffee ป่ะ สงสัยมันต้องทำเนี้ย กาแฟไม่รู้ทำไมผมเรียกว่า coffee เฉยเลยเว้ย บ้านเราอะ บ้านเราอยู่ตรงไหนวะ อ๋อตรงนู้น ดำน้ำเลย เป็นปลาแล้ว15 บาท เอาเบ็ดมาเอา ยัง หุยผี ขยะ เอาจริงดิ ได้ปู ไม่เอาแล้วไม่ตกแล้วไม่ตกอีกแล้ว เก็บไว้ มันเป็นอะไรกับชูอยู่นักหนาวะ นี่เมนู ไปนั่งเดี๋ยวโชยุไอ้บุกหนู เรื่องมากยังวะทูน่าเร็วเอาไป นี่โชยุ เอา โชยุโอ้ย โอ้ยอะไรโชยุเนี่ย มันเยอะเบาชิโบรูไอพวกนี้มันเป็นมังสวิรัติแมนกันหรือวะ เอาวาซาบิ จะเอาอะไร กาแฟไอ้เหี้ย ไปสิไปนั่ง ซูชิอะไรวะมันกินคู่กับกาแฟ เกยชูอยู่กับ วาซาบิก็พอเข้าใจอยู่หรอก โชยุไอเออาร์เอลโชยุอะเนาะ เอาไปเอาไป นี่โชยุแก ไปนั่ง นี่พวกแกนั่งเองยังไม่เป็นหรือไงวะ เราจะลอง เรามีปูใช่ไหม เราจะลองทำแบบนี้ นี่สาลาย เอาเนื้อเอ้ามันใส่อะไรไม่ได้เลย เอาข้าว ทำแล้วบัว เราจะเอาข้าวตั้งก่อน ใส่เนื้อแซลมอนและเนื้อทูไอปูเอาปูลง ใส่เลยไม่ได้เลยเว้ย ทูน่า อะไรวะเนี่ย เมนูนี้เราเคยทำแล้ว ยังอะเนาะ แซลมอนไรบอลนี่ไง ทำอีก เอาเป็น แซลมอน มันใส่ปูไม่ได้เลยเว้ย ใส่อะไรมั้งวะแซลมอน เออ เราสับทำไมวะ มันคือ ช่างมันเถอะ ไปนั่ง โอเค ช่วยอยู่อีกแล้ว มันเป็นอะไรนักหนาวะ ไอ้พวกลูกค้า มากันบ่อยจังวะ นี่พวกแกมาแห่ พวกแกแห่มาทำอะไร แห่กันเยอะเหลือเกิน Let's go 5,000 บาท มันแพงไปเปล่า เอาล่ะนะ ไม่ต้องหรอก เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับร้านซูชิของผม EP 1 EP หน้าจะมีนัดดา หรืออาจจะมีคนเพิ่ม หรืออาจจะมี EP 3 ก็ได้ ลาก่อน บ๊ายบาย